แต่อยากให้ทุกคนเห็น แต่ว่า มัน ถือแล้วมันร้อน มือ โอเคครับสวัสดีนะครับทุก คนเมื่อกี้มันหายไปเลยแล้วกันก็หายไปด้วยเพราะว่า มันเกิดขึ้นไงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็มาดูกันกินต่อกับมาม่าโอเคเพราะว่าอร่อยมาก เมื่อกี้เราชิมแบบ น้ำกันไปแล้วครับเราจะชิมแบบแห้งไอ้แห้งนี่เขามี โอ้โห อันนี้คือ กุ้ง บอกเลยว่าใครที่แบบ ชอบกินแบบรสแซ่บๆอ่ะต้องกินอันนี้เลยอ่ะแบบ รสชาติเขาแบบดี ตอนแรกบอกว่าจะทำให้น้องพิมกินแต่ว่าเรากินเอง แล้วก็ซดน้ำของอันนี้ด้วย อ๋อครับ มาม่าโอเคครับมีทั้งหมด5รสชาตินะครับก็ ไปเลือกดูกันได้เลย ไม่ต้องรีบนะใช่ใช่ทุกคนกันดูเหมือนรีบใช่ปะ หิวครับเพราะว่าอันนี้เป็นมื้อแรกอะ อยากเห็นน้องพิมพ์เหรอครับน้องพิมพ์ยังไม่ตื่นเลยอะ อยากเห็นนะบีบีเหรอ พาไปดูบีบีได้ครับเดี๋ยวจะไปอุ้มบีบีมา แป๊บนึงนะ เบบี เบบี บีบี บีบีมองกล้องเลย บีบี หิวไหมหิวไหมอู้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 จะกินด้วยจะกินด้วย แล้วก็อุ้มบีบีไปด้วยแล้วก็กินไปด้วย ให้บีบีไว้ตรงนี้ ลำบากไปไหมเนี่ยทุกคน ตัวเล็กจิดเดียว ใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยว บีบีอ่ะ จะโต กว่านี้อีกหน่อยครับ บีบี บีบีมองกล้อง เมื่อวานบีบีเพิ่งไปฉีดยามา เมื่อวานกลับมาตอนที่บีบีกลับมาครับทุกคนก็คือซึมไปเลยเพราะว่าทั้งฉีดยาแล้วก็หยอดยาแบบพวกพยาธิอะไรเงี้ยครับ กลับมาก็ปกติจะเล่นใช่ไหมก็คือไม่เล่นไปเลยเงียบซึมไม่วิ่งเลย เดี๋ยวขนบีบีเลอะไม่เลอะครับเพราะว่ากันอุ้มลงไว้ ทุกคนทำอะไรกันอยู่ทำงานเหรอครับหรือว่าอยู่บ้านกัน อุ้ยมองกล้องด้วย บียิ้มแล้ว บี อะไรนะครับ กินขนมดูไลฟ์เมาส์ ทำงานครับ อ๋อโอเคก็อย่าลืมกินหาอะไรกินด้วยกันด้วยนะครับ โอ เค สวัสดีครับ ให้ลองให้บีบียืมบีไหนยืมวันนี้ได้ไหม เอาไม่ไปไม่ไป ไม่เรีย น่ารัก กินอร่อย ก็อร่อยครับอร่อยครับ เอ้ยทุกคนดูบีบีจะแย่งกินเอาไว้ก่อนวางไว้ตรงนี้ เมาส์ปะปีเรื่องอะไรครับ ทำไมไม่เอาไว้ข้างล่างอ่ะ กันไม่ชอบให้บีบีถ้าสมมติว่าบีบีอยู่ข้างล่างจะอยู่ได้ในห้องนั้นกับห้องน้องพิมพ์เพราะว่าตรงนี้แบบเหมือนคนเดินเยอะแล้วรองเท้ากันตรงนี้มันเยอะเดี๋ยวบีบีไปเลียแล้วเดี๋ยวมันสกปรกอะไรเงี้ยครับ ก็เลยไม่ค่อยให้ บีบีเดินตรงบ้านตรงนี้ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าบีบีเหรอ เพราะว่าน่ารักดีครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าบีบี ครับ กันชอบเล่นไอซ์สเก็ตเหรอใช่ตอนเด็กๆเนี่ยตอนเด็กๆเลยเคยเรียนครับ เคยเรียนไอซ์สเก็ต เรียนกับน้องพิมพ์ด้วยครับ ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็เลย พอเล่นเป็นบ้างอะไรเงี้ยครับ ตอนโตก็เลยยังเล่นได้อยู่ เขินอะไรเปล่าไม่ได้เขินอะไรเลยครับ เรามากินกันต่อดีกว่านะครับ
กินกันต่อ
ไหนบอก คืออะไร เปลี่ยนเรื่องอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนเรื่องอะไร มาเร็วๆคือ ไม่ได้เขิน มีพิรุธอะไรกันยังไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยทุกคน เลิกลัก ออกกันชอบเลิกลักอยู่แล้วครับ ใครที่หิวนะครับก็อย่าลืมมาม่าโอเคนะครับ มีทั้งหมด5รสชาตินะครับก็ไปเลือกกันได้เลยเดี๋ยวกันจะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งว่ามีรสชาติอะไรบ้างและใครอยากกิน รสไหนนะครับใช่ไหมครับบีบีใช่ไหม ใช่ไหมครับใช่ไหม วีรุ่นนี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับเพราะว่าบีบีเนี่ยเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาต้องอีก7วันถึงจะได้อาบแต่ว่าเดี๋ยว เอาบีบีไปเข้าในห้องก่อนแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนดู มีทั้งหมด5รสชาตินะครับนั่นก็คือ น้ำ3แห้ง2โอเคไปดูกันเลยครับตึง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 แห้ง3น้ำ2ตึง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 แห้ง3น้ำ2โอเคแห้ง3น้ำ2รสชาติแรกนี่นะครับ Hot Korean นะครับตรืดเมื่อกี้ นะครับกันจัดวางให้ ดีๆก่อน นี่ครับ Hot Korean นี่นะครับนี่เป็นแบบ spicy แซ่บๆที่กันกินเมื่อกี้แล้วอันนี้ก็เป็นรสชาติไข่เค็มนะครับมาม่าโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับ Hot and Chip นะครับแล้วก็มาม่า นี่นะครับอันนี้เป็นแบบว่าเกาหลี นี่นะครับทั้งหมดนี้อร่อยหมดเลยแล้วแต่คนจะเลือกเลยครับแล้วก็ทำให้เราอิ่มนะครับนี่ ตึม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  อร่อยมาก นี่ กล้องไปเลยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว อ่านคอมเมนต์เดี๋ยวเราเปลี่ยนสถานที่บ้างดีกว่าแต่กันจะไปอ่านคอมเมนต์บนห้องกันเอาน้ำไป1แก้ว ไป เอ้ยน้ำหัวหก โอเค ขออนุญาตตั้งกล้องแบบนึงนะครับ ใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ยเอา ทุกคนมาบ้างนะครับ ตึ้งตึ้ง มัน อิ่ม สวัสดีครับ ทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับ อะไรเนี่ย เมื่อไหร่รักหลับจะออกก็ เมื่อไหร่ล่ะครับก็ คงอีกสักพักอะไรเงี้ยน่าจะมีแบบว่าเทปพิเศษอะไรเงี้ยครับอวยพรอวยพร กินเงาะอ๋อ อ้าวทำไมอ่ะโอเคครับ กินแล้วจ้า อิ่มมากเลยครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าจะทำให้น้องพิมพ์กินใช่ไหมแต่ว่าก็กินแบบว่ากินของตัวเองหมายถึงว่ากินของตัวเองที่ทำด้วยแบบน้ำแล้วก็กินของน้องพิมพ์ที่ทำแบบแห้งไว้ด้วยก็คือเหมือนกินไปสองซองเลยตอนนี้ อิ่มมาก อ๋อกินแล้วนอนโอเคครับขอโทษครับทุกคนกินแล้วนอนเดี๋ยวกดไหลย้อนนะครับแล้วก็ไม่นอนเราก็ นั่งก่อน คอโดนอะไรกัดไม่มีนี่ครับ ปกติดี ทุกคนครับก็อย่าลืมนะครับไปกินข้าวกันนะครับแล้วก็ ใครที่อยากกิน อร่อยๆแบบกันนะครับก็อย่าลืมมาม่าโอเคนะครับทั้ง5รสเลยนะครับอร่อยมากๆ ล้างมือด้วยเมื่อกี้กันล้างมือตอนก่อนที่จะไอ้นี่แล้วอะ พี่กัน พี่ อยู่บ้านกับคุณยายแล้วก็น้องสาวครับ3คน วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามากินข้าวเป็นเพื่อน ทั้งกินข้าวเป็นเพื่อนทำอาหารเป็นเพื่อนทุกอย่างเลยนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณนะครับมาม่าโอเคด้วยที่ส่งมาให้กันนะครับ แล้วก็อิ่มท้องแล้วก็อร่อยทุกรสชาติเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ลองไปชิมกันว่ามาม่าโอเคเนี่ยอร่อยขนาดไหน วันนี้ก็เห็นแล้วเราสามารถแบบว่านำวัตถุดิบต่างๆนะที่มีอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาทำได้นะแล้วก็ อะไรเนี่ย จะไปแล้วเหรอใช่แล้วครับ จะไปแล้วครับ เพราะว่าอิ่มมากเลยครับ เดี๋ยวพาให้ดูน้องๆกันที่บ้านดีกว่า มีตัวเล็กด้วย โอเค ก็อย่าลืมนะครับทุกคนมาม่าโอเคนะครับ เส้น นุ่ม อร่อย อร่อยนะครับ เหนียวแน่นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองชิมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณทางมาม่าโอเคด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้กันนะครับ เส้นหนานุ่มนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนมันอร่อยนะ จริง ๆ นะครับ ทุกคน อยากให้ทุกคนลองชิมกันนะครับ ใครที่ชิมก็มาบอกกันด้วย หรือว่าใครที่อยากลองทำแบบตามที่กันทำวันนี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาหาอีกอุ้ยเขาห้ามนอนเขาห้ามนอนโอเคครับบ๊ายบายนะครับ ปิดไปด้วยนี่ยีราฟของกัน บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆโอเคด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย